คุณผู้ชมคะการเปิดลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งพลัสในจังหวัดจันทบุรีเป็นไปอย่างคึกคักพ่อค้าแม่ค้าตื่นตัวรีบลงทะเบียนหวังฟื้นยอดขายขณะที่ประชาชนทั่วไปก็หวังลดภาระค่าใช้จ่ายท่ามกลางเศรษฐกิจที่ยังเปราะบางทีมข่าวของเรานะคะลงพื้นที่พูดคุยกับผู้ประกอบการรายย่อยจะพาไปดูนะคะว่ามาตรการนี้เข้าถึงคนรากหญ้าได้จริงหรือไม่ค่ะ
วันแรกของการเปิดลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง พลัส ที่จังหวัดจันทบุรี เต็มไปด้วยความหวังของพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนที่เฝ้ารอโครงการนี้กลับมา เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย และพยุงยอดขายให้ขยับได้อีกครั้ง
รอบนี้ก็คิดว่าน่าจะดีค่ะ เพราะว่ามันดีกว่าคนเงินหมื่นเนาะเงินหมื่นมันคนได้ไม่ได้ ส่วนมากจะไม่ได้กันละเยอะ แต่ตอนนี้มันได้กันทุกคนเนาะมันก็ดี ก็มีบัตรประชาชนนะแล้วก็ บัญชีธนาคารที่เราไอ้เนี่ยที่เราจะให้ เขาสแกนโอนเข้ามาให้เรานะคะ แล้วก็ เอกสารที่เราจะไปให้ผู้ใหญ่บ้านเซ็นรับรองให้เรา แล้วก็รูปถ่ายหน้าร้านเรา ก็ไม่นานค่ะ เขาก็บริการดีไม่นาน
สำหรับแม่ค้าตลาดรายเล็กอย่างคุณป้าแดง นี่คือโอกาสในการลืมตาอ้าปากอีกครั้ง หลังผิดหวังกับนโยบายเงินดิจิทัล 10,000 บาท ที่ยังไม่มีความคืบหน้า
ขอบคุณมากค่ะที่ ท่านอนุทินเอากลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันจะเป็นโครงการที่ดีมากสำหรับประชาชนตัวเล็กๆเนาะพ่อค้าแม่ค้าบางคนทุกวันนี้จะแย่กันแล้วนะคะ เพราะว่าบางคนเขาก็รอเงินหมื่นเนาะแต่เขาก็ไม่ได้กันเขาก็รู้สึกเสียใจมากตรงนี้พอดีมามีคนละครึ่งมาเราก็ดีใจมาก ถามได้เลยว่าพ่อค้าแม่ค้าทุกคนน่ะภูมิใจมากที่ท่านอนุทินน่ะเอากลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งค่ะอยากจะขอบคุณจริงๆค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขณะที่อีกมุมหนึ่งของเมืองจันทบุรี ร้านส้มตำชื่อดังอย่างตำกระเทย ก็กำลังเตรียมความพร้อม แม้วันแรกจะยังไม่สามารถอัปเดตแอปถุงเงินได้ แต่เจ้าของร้านก็ไม่ถอดใจ เจ๊แอมยังฝากความชื่นชมไปถึงรัฐบาล ที่เลือกใช้มาตรการที่จับต้องได้ เข้าถึงประชาชนจริงๆ โดยเฉพาะช่วงปลายปีที่เศรษฐกิจชะลอตัว ประชาชนรัดเข็มขัดกันมากขึ้น
ถือว่าดีนะครั้งนี้มาอีกก็ดีใจแล้วก็รอสำหรับตัวแอมเองนะคิดว่า ต้องมาลุ้นกันต้องมาลองลุ้นกันว่าได้มากน้อยแค่ไหนแต่ใจคิดว่าอยากให้มันได้มากๆแหละนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้ก็ไม่ค่อยดีเศรษฐกิจไม่ค่อยดีแต่พอมีโครงการคนละครึ่งมาอันเนี้ยทุกคนก็ ร้านค้านะพ่อค้าแม่ค้าทุกคนก็ดีใจอย่างตัวคนอื่นไม่รู้อ่ะเป็นว่าเจแอมเองนะดีใจมากดีใจแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรายังมีอีกหนึ่งทางอีกหนึ่งช่องทางที่จะมีรายได้เข้ามาคนทั่วไปเขาได้คนละครึ่งเขาก็มาใช้ในร้านตำกระเทยได้อะไรได้อย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจเพราะว่าที่ผ่านมามันประสบความสำเร็จชาวบ้านหรือประชาชนในจันทบุรีก็ยังได้มีเงินตรงนี้ของรัฐบาลที่มาช่วยนะฮะแล้วก็ร้านค้าเองก็ยังได้รับส่วนตรงนี้ด้วยก็ส่งผลดีหลายๆส่วนนะฮะส่งผลดีหลายๆส่วนเลยอันนี้ก็ยินดีแล้วก็ชมเชยเลยนะฮะชอบ
เพียงแค่วันแรกของการลงทะเบียน ก็สะท้อนถึงความหวัง ความตั้งใจ และพลังของคนตัวเล็กในสังคม ที่พร้อมลุกขึ้นอีกครั้ง หากได้รับแรงหนุนที่เหมาะสม
ตั้งใจลงมานานแล้ว ถ้ามีคนละครึ่งเข้ามาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้มันดีขึ้น คนเขาจะได้มีกำลังซื้อขายมากขึ้น เพราะเราจะได้มีรายได้เพิ่ม
ไม่ใช่แค่โครงการ แต่คือเครื่องมือที่ทำให้ประชาชนรากหญ้าได้หายใจ คนละครึ่ง พลัส กลับมาอีกครั้ง พร้อมกับรอยยิ้มของพ่อค้าแม่ค้าที่รอวันฟื้นตัว ทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน